อุ๊ยอุ๊ยน่ารักจังเลยครับ
น่ารักเกินปุยมุ้ย
โคตรตึงเลยอะครับ
หน้าจืดสนิทไม่เห็นจะน่ารักตรงไหนเลย
ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องคอมเมนต์ เชิญเลื่อนผ่านไปได้เลยค่ะ
พูดแค่เนี้ยทำเป็นรับไม่ได้ โถ พวกโลกสวย
เธอคงมีปมในชีวิตมากสินะ ถึงได้มาว่าคนอื่นเขาแบบนี้
เธอนั่นแหละมีปมชอบโพสต์เรียกร้องความสนใจ
เตย ฉันไปก่อนนะ เตย ยายมีนามันเป็นอะไรของมันน่ะ
สงสัยจะเรื่องผู้ชาย เอออิม เมื่อวานฉันเห็นโพสต์ของแกอะแกจะเสียเวลาไปตอบโต้ทำไมอะ
เอ้า โดนด่าก็ต้องตอบโต้สิ
การตอบโต้อะมันคือกับดัก
กับดัก
ตั้งสติแล้วปล่อยผ่านคำยั่วยุ
ทำเป็นใส่แว่นแอ๊บแบ๊ว ยัยสี่ตาเอ๊ย
ยายสี่ตาอย่างนั้นเหรอ ไม่ทราบว่าการใส่แว่นมันไปหนักหัว
ตั้งสติแล้วปล่อยผ่านคำยั่วยุ
ตั้งสติแล้วปล่อยผ่านคำยั่วยุ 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 ไม่ตอบโต้เราก็ทำได้นี่นา เหมือนคนโง่ที่โดนเธอหลอกมาตลอดชีวิต ไม่รู้จะเดินไปทางไหน จะอยู่หรือจะตาย ช่วยบอกที ยายมีนา ทำไมแกโพสต์แบบนี้เนี่ย นี่แกจะคิดมากทำไม มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ขนาดนั้น แกยังมีพ่อแม่ที่รักแก ถ้าเรื่องแค่นี้แกคิดจะตายก็โง่แล้ว โง่ นี่เราใช้คำแรงไปหรือเปล่า ฮัลโหล ว่าไงเตย
นี่แก คอมเมนต์ของแกมันแรงไปหรือเปล่า
คอมเมนต์ไหนอะ
คอมเมนต์โพสต์ยายมีนาไง
เฮ้ย แต่เราเจตนาดีนะ เราแค่เป็นห่วงมันอะ
มันควรจะใช้คำที่ดีกว่านี้ คนเรามัน sensitive ไม่เหมือนกัน ถ้าเกิดมันคิดสั้นขึ้นมาจริงๆจะทำไง
เฮ้ย คงไม่มีใครตายเพราะโดนคอมเมนต์หรอกมั้ง
รีบไปขอโทษมันเลยแค่นี้แหละ
โอเค ขอโทษก็ขอโทษ งั้นโทรไปขอโทษมันเลยดีกว่า
ฮัลโหล เพื่อนมีนาเหรอลูก
ถ้าเกิดมันคิดสั้นขึ้นมาจริงๆจะทำไง
ฮัลโหล ว่าไงอิม
มีนา เป็นอะไรหรือเปล่า ไปไหนมา ทำไมไม่รับโทรศัพท์
ฉันไปเข้าห้องน้ำมา
แล้วแม่แกทำไมร้องไห้ล่ะ
อ๋อ แม่เขาดูซีรีส์อยู่ สงสัยจะอินมากไปหน่อย แล้วแกมีอะไรหรือเปล่า
ฉันจะขอโทษแกที่คอมเมนต์แรงไป
ไม่เป็นไร ขอบคุณแกนะ ที่คอยเตือนสติฉัน
ขอโทษนะแก สุดท้ายมีนาก็ลบโพสต์นั้นทิ้งไป จากเหตุการณ์ครั้งนี้มันทำให้ฉันได้รู้ว่าการที่เราจะพิมพ์ข้อความลงในโซเชียลควรคิดให้รอบคอบก่อนที่จะพิมพ์มันลงไป ถึงแม้ข้อความจะลบได้ แต่ก็ไม่สามารถลบออกจากความทรงจำของคนที่อ่านได้